สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ดู ผลงาน
ไม่ได้ยินเสียง เอาไปใส่ข้อขึ้น
ทำอะไรไว้ ฮะ เนี่ย ทำอะไรไว้
งาน
FC เขาอุตส่าห์ส่งมาให้ ดูที่เขารักเราแค่ไหนดูเราทำอะไรไว้นี่ฮะกลัวดูเขากลัวครับ เขากลัวถอยตูดให้เลย นี่ดิ ดูว่ารับผิดชอบยังไงตัวนี้ ดูหุ่นยนต์เนี่ยมันเหลือแค่ข้างเดียวเนี่ย ต้องมาหันตากให้เลยถอยตูดให้เลย
เอาไม่เลียวมาดู
ตีดีไหม
เอาไม่เลียวมา
ฮะ ใครทำนี่ใครทำ มาจับดูสิใครทำนี่ เนียนนะบัวบานเนียนเลยนะ ไม่เนียนบัวบานนี่เดินหนีอีก ไม่ต้องมาจับเลยดูดิของเราเลยแค่นี้เอง ดูอ้วนเป็นหมูนะโอ้ยหมูดูดื้ออย่างนี้ใช่ไหม บึงเห็ด บึง
เก่งเหรอ
มารับผิดชอบมามอบก่อน เอาดีสวยก่อนเลยจะให้ของกิน เร็ว ดูนะครับนี่คือ วายลายที่
อะไรเข้าแขน
ทำลายข้าวของ
มันรุดเหรอคะเลยดึงไปเหยียบนะ
อ๋อรูดบ่
ดื้อ
รูด
เขามัดบ่ดี
มาหาเรื่องเลย แต่เอากล้วยมาให้กินหน่อย
บอมาให้กินหรอก
นั่นเห็นไหมเขาไม่ให้กินกล้วยเลยเห็นไหม ที่ละขี้ดื้อ มันรับผิดชอบก่อนนี่มาซ่อมก่อนนี่ ซ่อมก่อนเร็ว ดูอ้วนอู้เกียมบอกหมดแล้วนะ โอเคครับนี่วายร้ายไม่รับผิดชอบ มอบก่อนมอบก่อน มอบ โอเค เดี๋ยวเราแล้วใช่ไหม ไปกล้วยมาให้กิน